บาดูตาตูตาตูบาดูดามันคือสร้าง phrasing ขึ้นมาก่อน สร้างประโยคขึ้นมาก่อน ด้วยจังหวะที่แข็งแรง ถ้าเรามีจังหวะที่แข็งแรงเราก็แค่เติมโน้ตเข้าไป เท่านั้นเอง แต่จังหวะมันมาแล้ว แต่ว่าพอเรามาเล่นปุ๊บเอ๊ะมันก็กังวลนะ our first blues นะครั้งแรกที่เราเล่นบลูไหนจะมีทั้งโน้ต ไหนจะมีทั้งฟอร์มมายกปวดหัวไปหมด แต่ข้อแนะนำก็คือคิดถึงอะไรครับ สวิงก่อนสวิง สวิงก่อน
สวิง
อันนี้คือถ้าเริ่มจากจังหวะที่แข็งแรงแล้วทุกอย่างก็จะตามมา
โอเคครับ
ครับผมเชิญ
ยอดเยี่ยมมากทุกคนนะครับ โอเค ก็จริงๆแล้วเดี๋ยววันนี้ทั้งวันเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ มีช่องมีทางให้พวกเราได้ขึ้นมาเล่นกันอีกสักระยะหนึ่ง คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปกันต่อแบบพวกอาจารย์ลองสาธิตเรื่องตรงนี้กันสักนิดหนึ่งHoneysuckle Rose ของคุณลุง หรือว่าเรียกว่าคุณปู่คุณทวด Fats Waller กลับมาแล้วนะครับ ประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้เรามีการพูดเรื่องจังหวะนะครับ เรื่องสมบัติสำนวน เรื่องสำเนียงกัน แล้วก็ ให้ตัวโน้ตไป 4 ตัวให้โซโล่อยู่บนนั้น คราวนี้เวลาเอาจริงๆ ถ้าต้องโซโล่บนเพลงที่มันเป็นเพลงอย่างเช่น Honeysuckle Rose เนี่ยเราจะเล่นกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฉายภาพให้เห็นว่า improvisation ใน Jazz ที่เราได้ยินกันเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ จริงๆ improvisation ใน Jazz เนี่ยมันจะมี รายละเอียดเยอะมากถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เราคงไม่สามารถจะเจรไนได้หมด แต่เราจะลองยก อะไรที่มันเป็นประเด็นหลักๆขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแมวคนนี้เขาก็ถามว่าเอ๊ะเวลาที่เราจะ improvise ลงบนเพลง อะไรก็ตามเพลงเนี่ย Honeysuckle Rose เนี่ยเราทำกันยังไง คราวนี้ขออนุญาตกลับมาที่ โน้ตเพลงตรงนี้ซะก่อนนะครับ ก็ถ้าใครๆหลายคนในหมู่เฮาลืมไปแล้วก็คือนี่คือ เพลง Honeysuckle Rose เล่นแค่2ห้องก็พอนะ ให้พอได้ยินว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เนี่ย เมื่อวานนี้เราได้คุยกันในเรื่องของประวัติศาสตร์ดนตรี Jazz แล้วก็ได้มีการอธิบายเรื่องนี้ไปนิดนึงว่าเพลง Honeysuckle Rose เนี่ยประกอบด้วยตัวทำนองเพลง ตัวทำนองเพลงที่บอกว่าเป็นปื้อปะดูปะดา ปื้อปะดูปะดานี่คือตัวทำนองของเพลง แล้วก็ประกอบด้วยคอร์ดนะครับที่เราเห็นเป็นคอร์ด G minor C7 ปูปาปาปาปูเป็นนี่ก็คือเป็นเรื่องของ harmony ของเพลงนะครับ และการโซโล่การ improvise อยู่บนเพลงเนี่ย จริงๆแล้วสิ่งที่มันเป็น harmony ของเพลงตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมลองฉายภาพให้เห็นเวลาที่ เราฟังเพลง Jazz เนี่ยเราจะได้ยินไอ้เจ้าทำนองตรงนี้ พอหลังจากทำนองตรงนี้ผ่านไปปุ๊บเนี่ย อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่ทำนองเริ่มเลอะเลือน และสิ่งที่มันเข้ามาแทนนะตรงนี้ก็คือสิ่งที่เห็นอยู่ข้างบนนี้คือทางเดินคอร์ดของเพลงนะครับ เพราะฉะนั้น G minor C7 G minor C7 คอร์ดที่จะถึงตรงนี้เนี่ย มันเป็นแบบนี้ อันนี้คือสี่ห้อง อันนี้คือสี่ห้องแรกของเพลง เวลาผ่านไป ไอ้สี่ห้องนั้นก็เลือนรางไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ย ไอ้นี่หายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือ พูดง่ายๆว่ามือขวาหายไปแล้ว เหลือแต่มือซ้ายอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าทำนองจะหายไปยังไงทางเดินคอร์ดตัวนี้ก็ยังอยู่ และทางเดินคอร์ดตัวนี้เปรียบเสมือนห้องคาราโอเกะห้องหนึ่งที่ให้พวกเราเข้าไปละเลงกันตามใจชอบนะครับ เวลาเราเข้าไปร้องคาราโอเกะมันจะมีเนื้อให้เราอ่าน แล้วเราก็ร้องไปตามเพลงที่เรารู้จัก แต่ในดนตรี Jazz มันมีห้องคาราโอเกะห้องนี้อยู่ที่เขาก็จะเล่นไอ้เจ้าสิ่งนี้ไป แต่สิ่งที่เราทำคือ ไม่มีเนื้อให้อ่าน ไม่มีอะไรทั้งนั้นทำนองต้องแต่งขึ้นมาเองสดๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นประเด็นหลักๆของการ improvise ในดนตรี Jazz เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินคนเขาโซโล่ในดนตรี Jazz เนี่ย ถามว่าเขาเล่นกันไปเรื่อยๆสี่คนต่างคนต่างเล่นแล้วมาเจอกันตอนจบเพลง อันนี้เป็นสิ่งที่มันจะเมื่อก่อนชอบมีคนแบบว่าเหมือนพูดล้อเลียนดนตรี Jazz ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทางแล้วมาเจอกันตอนจบ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีสิ่งนี้อยู่ก็คือว่าไม่ว่าจะแต่งทำนองอะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยต้องสามารถอยู่ในฟอร์มเพลงฟอร์มนี้ได้ เพราะฉะนั้น form keeping นะครับหรือนาฬิกาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ว่าอยากจะโซโล่ยาวเท่าไหร่ จริง ๆ อยากโซโล่ยาวโซโล่ได้ แต่ต้องอยู่ในกรอบของ 32 ห้องตรงนี้ก็แล้วแต่เพลงนั้นมันเป็นเพลงอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมจะโซโล่1รอบ ผมก็จะโซโล่32 ห้อง ถ้าผมอยากจะโซโล่ให้มันยาวกว่านั้น มันก็จะกลายเป็น 2 รอบก็คือ 64 ห้อง แต่จะไม่มีการแบบเอ๊ะผมอยากจะโซโล่สัก 41 ห้องอะไรประมาณแบบนี้มิฉะนั้นระบบในเพลงก็จะ รวนไปนะครับ คราวนี้ ในเพลง Honeysuckle Rose เนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นทางเดินคอร์ด หน้าที่ของนักดนตรี Jazz คือสร้างทำนองอะไรก็ได้ให้มันเข้ากับไอ้คอร์ดตัวนี้นะครับ เล่นด้วยกันแล้วมันกลมกลืนแล้วมันเพราะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี วิธีการต่างๆ นานาค่อนข้างจะมากมายในการจะสร้างทำนองตัวนี้นะครับ ผมลองยกตัวอย่างนิดนึงว่าองค์ประกอบของการ improvisation ใน Jazz ก็สมมุติว่าผมต้องโซโล่หรือว่าต้อง improvise บนเพลง Honeysuckle Rose เนี่ยซึ่งมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 32 ห้องเนี่ย ในการโซโล่ของผมมันสามารถจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับอ่ะนี่เป็นตัวอย่างตัวหนึ่ง